นิวสู้ไหมนิว สู้ เออ กิงโกะ <laughs> ไม่ได้ ปิ่นสี สู้ไหม <laughs> ดาวทำหน้า มันจะสอบได้ไหมนี่ สอบนะคะ ห้ามลอกกันนะคะ ห้ามแอบดูกันนะคะ เด็กๆ สอบวันแรกนะคะ วันนี้บรรยากาศสอบวันแรก ห้องเรียนชั้น ป.2